ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับ ไม่มั่นใจว่าทำอะไรด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำดีแล้วคุณก็ทำได้เลยด้วยความมั่นใจ ใช้ความคิดน่ะมาจากสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็มีทางออก ได้ ด้วยความคิดสติปัญญาของคุณทำได้ ไม่ต้องลังเลสงสัยฟ้าเปิดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ทางผีผ่านว่าทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้ มีความซับซ้อนในชีวิตว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ในชีวิตคุณ ทำมาค้าขึ้นเป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อยู่บนกองเงินกองทอง ว่าหยิบจับทำอะไรก็จะเจริญ